ไทยนี่เป็นพม่า ฝั่งนู้นต้องเป็นลาวเนี่ยฮะมันพูดกันหมดเลยทีนี้
M
ผีพกกะโลง
ใช่
อ่อนวันนี้ พ่อแม่สู่ไปไหนเหี่ยเสี่ยง เก่าขลำเมื่อกูกูจะกินจี้นะมึง
มันก็เป็นเสียงอันนี้เอง
เมื่อห้าร้อยปีที่แล้วในยุคยุคติโลกราชของเราเนี่ย
Q C
เป็นพีคของการค้าขายแต่ว่าหลังนั้นปุ๊บก็วูบเลย
W
เพราะอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีของการเดินทางเปลี่ยน
C O
นะจากทางบกเนี่ยเป็นทะเลหมดเลย
I
เพราะฝรั่งสร้างเรือใหญ่ได้เรือ
เดี๋ยวดังทำกันนะ
สี่ห้าชั้นพร้อมปืนใหญ่มาเนี่ยสามารถที่มาจากยุโรปตีโค้งแอฟริกาขึ้นมาแวะเติมน้ำมันที่ลังกา
อุ๊ย หายหาแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยไปถึงเมืองจีนเลย แทนที่จะเป็น เมืองใหญ่กลุ่มแม่น้ำก็กลายเป็นเมืองท่า
F O
เมืองท่าสำคัญขึ้นเช่นอยุธยา
I
นะฮะแล้วก็เมืองมะละแมง
U F
นะฮะก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนทันทีเลยล้านนาล่ม
P
ไม่มีใครมาผ่านตรงนี้แล้วจะค่อยโดนเรียกว่าระหว่างอยุธยากับ
L
อังวะตีไปตีมาเชียงใหม่ไม่มีเหลือ
L T Y.
เก็บภาษีซะเก็บค่าใส่เมืองเนี่ยก็เป็นพวก เจ้านายทางสายลำปางมา ฟื้น